สวัสดีครับนิสิตที่เรียนวิชา Physics สองทุกคนครับ ทำแบบฝึกหัดท้ายบทที่หกข้อที่สิบนะครับเขาบอกเลนส์นูนอันหนึ่ง มีด้านหนึ่งเป็นผิวราบนะครับมีดัชนีหักเหเท่ากับ สิบสามส่วนแปด มีความยาวโฟกัสแปดเซนติเมตรจงหารัศมีความโค้ง ของด้านที่นูนว่าเป็นเท่าใดนะครับ ก็ขอให้หยุดคลิปไว้แล้วก็ลองทำเองดูนะครับ โจทย์ข้อนี้ก็มีวิธีการทำสองแบบ แบบแรกคือจำสูตรได้ใช้สูตรเป็นเห็นวิธีมีคำตอบไปเลยนะครับซึ่งอาจารย์ไม่ถนัดนะครับ จำไม่ค่อยได้ วิธีที่สองก็คือจำหลักจำปรากฏการณ์นะครับจำหลักการ หลักการที่ต้องจำเกี่ยวกับพวกนี้ก็คือ Snell's law นะครับ กฎของ Snell นะครับ อ่ะโจทย์บอกว่ามีกระจกนูนว่าขอวาดกระจกนูนขึ้นมาอันหนึ่งก็แล้วกันนะครับ แบบนี้ จากนั้น อันนี้คือเส้นปกติขอใช้สีแดงดีกว่านะครับ พูดว่าเส้นปกติไม่ใช่เส้นปกติกับเส้น normal คือเส้นตั้งฉากนะครับไม่ใช่เส้นปกติ เส้นตั้งฉากนะครับเส้นตั้งฉากคำว่าตั้งฉากก็คือตั้งฉากกับผิว เนี่ยครับตั้งฉากกับผิวพอดีเลยนะครับ ถ้าเกิดมีแสงขนานเดินทางมาเนี่ยเราก็มีองค์ความรู้นี่แหละอันนี้มุมตกกระทบเป็นฉากกับก็ฉากอะไรก็ฉากหมดนะครับมาเลยมาถึงจุดนี้ปั๊บนะครับแสงก็จะเริ่มกระบวนการหักเหตามหลักของสเนลใช่ไหมครับโดยที่เวลาเราวาดเรื่องหักเหเราต้องมีเส้นเส้นหนึ่งคือเรื่องเส้นตั้งฉากเหมือนกัน ซึ่งเส้นตั้งฉากกับผิวตัวเนี้ยนะครับ ตัวเนี้ย เขาเรียกว่าจุดที่ผ่านตรงนี้คือจุด C นะครับระยะจากนี่ไปถึงตรง นี้ก็เรียกว่า R ระยะ radius R ย่อมาจาก radius หรือ รัศมีความโค้งนั่นเองนะครับ รัศมีความโค้งนั่นเอง ไปไงต่อแสงมาถึงตรงนี้ปั๊บปรากฏว่ามุมตกกระทบก็เป็นมุมเซตาถูกไหมครับ มุมตกกระทบเป็นมุมเซตาจากนั้นสมมุติอาจารย์ให้เป็นเซตานะครับ แล้วจากนั้นแสงก็จะหักเหนะครับพิจารณาแบบนี้ครับนิสิต เนื่องจากว่า Snell's law เนี่ยบอกว่า sin เซตา sin เซตาหนึ่งส่วน sin เซตาสองเท่ากับ n สองส่วน n หนึ่งอันนี้คือต้องจำนะครับอันนี้กฎของ Snell เนี่ยต้องจำนะจำไม่ได้ก็จอดตั้งแต่แรกนะครับ ตรงนี้เป็นเซตาอย่างที่อาจารย์บอกนะครับอันนี้คือมุมตกกระทบก็คือเซตาหนึ่งนั่นเองนะครับอันนี้คือเซตาหนึ่ง ดูนะครับคราวนี้อันนี้เป็นดัชนีหักเหของแก้ว n n เนี่ยมันมีค่าดัชนีหักเหมากกว่ามากกว่าอากาศถ้าดัชนีของอากาศ เอ็น หนึ่งเนี่ยเท่ากับหนึ่ง เอ็น สองเนี่ยเท่ากับ n อาจารย์ให้เป็นแบบนี้นะครับ เราก็จะได้สมการ Snell ของเราเนี่ยเป็น ไซน์เซตากรณีถ้าเกิด มุมตัวนี้เซตาสองนะครับถ้า ส่วนไซน์เซตาหนึ่งส่วนไซน์เซตาสองเท่ากับ เอ็น สอง ก็คืออากาศหนึ่งนะครับส่วน เอ็น หนึ่ง ก็คือ n นะครับเพราะฉะนั้น ถ้านิสิตครับถ้า n มากกว่าหนึ่งแสดงว่าเซตาสองมันต้องมากกว่าเซตาหนึ่ง ถูกไหมครับเซตาสองต้องมากกว่าเซตาหนึ่งนั่นหมายความว่าเซตาสองของอาจารย์เนี่ยนะครับมันก็ต้องกางหุบลงมาแบบนี้มากกว่าเซตาหนึ่ง และจุดที่มันตัดลงมาก็เราเรียกว่าจุดโฟกัสนั่นเองอันนี้สิทธิ์คงจำได้นะครับ จุดนี้ก็คือจุดโฟกัส ระยะนี้ก็คือระยะโฟกัสนั่นเองนะครับ มุมตรงนี้ <coughs> เราก็เรียกว่ามุมเซตาสองใช่ไหมตามกฎของสเนลตัวนี้นะครับ นิสิตครับคราวนี้นักฟิสิกส์เขาจะทำอะไรเรื่องยากให้มันเรื่องง่ายโดยการประมาณว่ามุมมันเล็กมุมมันใหญ่มันเข้าสู่ infinite ออกสู่ infinite อะไรประมาณนี้พวกเราคงจะคุ้นชินแล้วใช่ไหมครับอาจารย์พูดบ่อยละ ในกรณีของเลนส์พวกนี้ เราก็จะพิจารณาในมุมเซตาที่มันเล็กๆเพราะว่าจริงๆแล้วดวงตาของเรามันมันมุมเล็กมากนะครับ จะเข้าตาเรามองเห็นพวกนี้มุมเล็กๆจะเป็นอย่างไรอ่ะมาดู กรณีที่เซตาเล็กๆเนี่ยไอ้ไซน์เซตาก็จะประมาณเซตาถูกไหมครับ อันนี้ก็จะประมาณเซตาหนึ่งอันนี้ก็จะประมาณเซตาสองนะครับ เพราะฉะนั้นอาจารย์ได้สมการ เซตาหนึ่งส่วนเซตาสองเท่ากับหนึ่งส่วน n ได้สมการออกมานะครับจากตัวนี้นะครับได้เป็น เซตาสองเท่ากับ n เซตาหนึ่งอาจารย์ให้เป็นสมการที่หนึ่ง เป้าหมายของโจทย์คือให้หารัศมีความโค้งแต่ว่า เราจะไปหารัศมีความโค้งเรา จะต้องมาพิจารณาดูหลายๆมุมว่ามีองค์ความรู้อะไรบ้างที่เกี่ยวข้องนะครับอีกองค์ความรู้หนึ่งที่ใช้ได้บ่อยในการทำโจทย์ลักษณะแบบนี้ก็คือความรู้เรื่องเรขาคณิตนะครับนิสิตครับ อ่ะ ลองลากเส้นสักเส้นหนึ่งมาตรงนี้นะครับ เป็นเส้นตรง ปึ๊บ สมมติว่าเลนส์บางมากๆเพราะมุมเล็กใช่ไหมมุมเล็กมากๆเลนส์บางมากก็แสดงว่าไอ้เส้นนี้มันก็จะชิดเป็นจุดเดียวกันใช่ไหมเนี่ยไอ้ตรงนี้ก็จะเล็กมากถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นด้านทุกด้านในนี้อาจารย์ทำแบบนี้ได้นะครับอันนี้ R อย่าสงสัยว่าทำไมอาจารย์ R มันเว้าออกมานี่ต่างๆถ้าเกิดมุมเซตาเล็กๆเนี่ยจุดนี้กับจุดนี้ก็แทบจะเป็นจุดเดียวกันใช่ไหมเส้นนี้กับเส้นนี้ก็แทบจะเป็นเส้นตรง นั่นหมายความว่าอะไรครับนั่นหมายความว่า จากรูปนะครับ จากรูปเนี่ยถ้า เซตาหนึ่งเซตาสองน้อยๆเนี่ยนะครับเราจะได้ R R คูณกับ มุมเซตา เซตาหนึ่งใช่ไหมมุมตรงข้ามกันเห็นไหม มุมเซตาหนึ่งเนี่ยจะเท่ากับความสูง สีเหลืองที่เราให้มาอาจารย์ให้เป็น h ใช่ไหม เท่ากับ h นั่นเองนะครับ เป็นสมการที่สอง เอาละไปต่อนะครับนิสิตครับดูรูปนะครับ จากรูปเนี่ยจะเห็นว่ามีด้านร่วมด้านหนึ่งด้าน h แล้วมีสามเหลี่ยมหลายสามเหลี่ยมเลย สามเหลี่ยมแรกคือด้านนี้ สามเหลี่ยมที่สองคืออันด้านนี้ สามเหลี่ยมที่สามคือด้านนี้โอเคเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นนะครับอาจารย์จะสร้างสามเหลี่ยมขึ้นมาสามเหลี่ยมเพื่อหา หาหาหามุม ตรงนี้นะครับมุมตรงนี้ เพื่อหาเพื่อหาแปลงระหว่างแปลงเซตาหนึ่งไปเป็นค่า r ค่า f ที่เราต้องการรู้ค่า r ที่เรารู้เนี่ยทำยังไงเพราะเรามีองค์ความรู้เนี่ยได้แล้วจากสมการที่หนึ่ง นะครับ ไปดูต่อครับ มุมตัวเนี้ยที่อาจารย์วาดขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นมุม dispersion ใช่ไหมเนี่ยที่มันเบี่ยงไปนี่เราเรียกมุม D ถูกไหมครับถ้าตรงนี้เป็นมุม D ตรงนี้ก็จะเป็นมุม D ด้วยถูกไหมครับมุม D เอาละอาจารย์ได้สองมุมแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นจากรูปเนี่ยเราจะได้ tan theta tan theta หนึ่งเท่ากับเท่าไหร่ครับ h ส่วน r เอาละเชื่อมมาแล้วครับเชื่อมระหว่างเซตาหนึ่งกับ h กับ r ถ้ามุมเล็กๆแสดงว่า tan ก็ประมาณเซตาหนึ่งโอเคไหมครับ จากข้อนี้อาจารย์ก็ได้เซตาหนึ่งเท่ากับ h h เซตาหนึ่งก็เป็น h ส่วน r โอเคไหมครับ h ส่วน r ตามมานะครับอันนี้เป็นสมการที่สาม ต่อไป tan d tan d ที่มันจะคำว่า dispersion อาจารย์ใช้ตัวย่อใช่ไหมนะครับไม่ต้องไปใส่ใจนะครับ d เนี่ย tan d tan d ก็จะเป็น h ส่วน ถ้าอย่างที่อาจารย์บอกว่าตรงนี้ถ้าบางมากๆเนี่ยอันนี้ก็เป็น f ใช่ไหมครับ h ส่วน f นั่นเอง h ส่วน f เป็นสมการที่อ๋ออันนี้ก็จะประมาณประมาณประมาณ ประมาณ d เพราะฉะนั้น เราได้สมการ d เนี่ยเท่ากับ h ส่วน f นะครับเป็นสมการที่สี่นะครับ สมการที่สาม สี่ สอง พอหรือยังครับยังยังหาความสัมพันธ์ไปหาความสัมพันธ์ระหว่าง d กับเซตาหนึ่งเซตาสองมีไหมครับ อ๋อมีเห็นไหมครับนี่ นิสิตครับอันนี้เซตาสองใช่ไหมครับ จากกฎของโคไซน์เนี่ยจากรูปเราจะเห็นว่าเซตาสองเท่ากับเซตาหนึ่งบวก d นะครับ เซตาสองเท่ากับเซตาหนึ่งบวก d นั่นเองเอาละ อาจารย์คิดว่าน่าจะได้ครบแล้วนะครับ เป็นสมการที่ห้า อาจารย์จะเอาสมการที่สี่เนี่ยกำจัด d ทิ้งซะเอา d มาใส่นี่ นะครับ ดีไหมครับเอา d มาใส่นี่โอเค แทนสี่ ในห้านะครับจะได้เซตาสองเท่ากับเซตาหนึ่ง อ่าบวก h ส่วน f เห็นไหมครับ โอเคจากนั้นอาจารย์จะเอาไอ้ เซตาสองเนี่ย เดี๋ยวนะคิดนิดนึง อาจารย์จะเอาอะไรต่ออาจารย์ต้องการกำจัดไอ้เซตาสองกับเซตาหนึ่ง ต้องการกำจัดเซตาสองกับเซตาหนึ่ง เอานี่ไงเอาเซตาหนึ่งมาแทนดีไหมครับนี่ เอาเอาเซตาหนึ่งมาแทนนี่ ฮะ โอเคนะครับ เซตาสอง เซตาสอง โอเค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  แทนแทน แทนสมการที่สามในสมการที่ เนี่ยสมการที่นี่ของอาจารย์เนี่ยแทนสามนะครับ จะได้เซตาสองเท่ากับ เท่าไหร่เนี่ย h ก็เป็น h ส่วน r บวก h ส่วน f เห็นไหมครับ เซตาสองเซตาสองเซตาสอง เซตาสองของอาจารย์อยู่ไหน เซตาสองอยู่นี่ เซตาสองอยู่นี่ โอ้นู่นไงเซตาสองคือสมการที่หนึ่งเห็นไหมนู่นเห็นไหมครับ มองหาเห็นไหมครับเนี่ยเจอไหมครับเซตาสองเชื่อมกับเซตาหนึ่งตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราก็แทนค่าเข้าไป ไอ้ตัวนี้ก็เป็น เอ็น เอช เซตาหนึ่ง ก็จันก็จะได้เป็น n ลบหนึ่ง เซตาหนึ่งเท่ากับ h ส่วน f ใช่ไหมครับ ซึ่งนั่นก็คือ r เซตาหนึ่งก็คือ r นั่นเอง เพราะฉะนั้นได้สูตร n ลบหนึ่งส่วน h r เท่ากับ h ส่วน f อาจารย์ก็ตัดสมการ h ออกไป นิสิตครับเราได้ความสัมพันธ์ ที่จะนำไปสู่คำตอบของเราได้แล้วครับ n ลบหนึ่งเท่ากับหนึ่งส่วน f ครับ นี่นะครับ ถ้าใครจำสูตรได้เนี่ยเขาไม่ต้องมานั่งทำนี้ใช่ไหมครับ นิสิตครับเขาไม่ต้องมานั่งทำใช่ไหม เนี่ยใครจำสูตรได้แต่จำไม่ได้ก็ต้องทำแบบนี้แหละอ่ะสรุปแล้ว โจทย์ของเราเนี่ย จาก <coughs> n ลบหนึ่งส่วน r เท่ากับ หนึ่งส่วน f นะครับ เขาต้องการ r เราก็ได้เป็น f คูณ n ลบหนึ่ง แทนค่าเลยครับ f คือแปดเซนติเมตรนะครับ n คือสิบสามส่วนแปดลบหนึ่ง นะครับ สิบสามส่วนแปดก็สิบสามลบหนึ่งก็ห้าส่วนแปดถูกไหมก็ตอบห้าเซนติเมตรนะครับ ถูกแล้วนะครับคิดในใจก็ได้นะครับอันนี้แปดคูณหนึ่งส่วนแปด สิบสามลบแปดเท่ากับห้า แปดตัดแปดโอเคเท่ากับห้าเซนติเมตรนะครับ สรุปแล้วถ้าเกิดจำสูตรได้ใช้สูตรเป็นเนี่ยสามบรรทัด แต่ว่าถ้าจำไม่ได้ จำได้เฉพาะหลักการก็ต้องมานั่ง derive แบบนี้นะครับ อาจารย์ทำสดๆนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องขรุขระบ้างก็ขออภัยนะครับวิธีที่ดีที่สุดก็คือทำด้วยตัวเองนะครับสวัสดีครับ